ประชาชนจำนวนมากสวมเสื้อเหลืองรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตลอดเส้นทางเสด็จแปรพระราชฐานตั้งแต่โรงพยาบาลสิริราชถึงพระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดกำลังตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบถวายความปลอดภัยพร้อมอำนวยความสะดวกประชาชนที่เฝ้ารับเสด็จ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงความคืบหน้าคดีค้ามนุษย์โรฮิงญาว่าได้ออกหมายจับผู้ต้องหาแล้ว 49 คนอายัดตัวแจ้งข้อกล่าวหา 15 คนส่วนตำรวจและข้าราชการการเมืองท้องถิ่นจะมีคำสั่งให้พ้นจากราชการและดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดล่าสุดกลุ่มตำรวจภูธรภาค 9 ได้จับกุมนายอาบูฮะอุราสจ.ในพื้นที่จังหวัดสตูลพื้นที่ปลายทางของขบวนการค้ามนุษย์ได้อีก1คน รองผู้ว่าการสถาบันการบินพลเรือนหรือสบพ.นาวาอากาศตรีวัฒนามานนท์บอกว่าปัจจุบันไทยมีปัญหาขาดแคลนบุคลากรด้านการบินอย่างมากโดยเฉพาะนักบินวิศวกรการบินผู้ควบคุมจราจรทางอากาศและช่างอากาศยานหากไม่มีแผนพัฒนาบุคลากรด้านการบินเพิ่มอาจทำให้ปัญหารุนแรงมากขึ้นและจะส่งผลกระทบต่อเป้าหมายการเป็นศูนย์กลางการบินในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ปัจจุบันมีสถาบันภาครัฐและเอกชนที่เปิดสอนและอบรมเกี่ยวกับวิชาชีพทางการบิน 13 แห่งสามารถผลิตและพัฒนาบุคลากรได้ปีละประมาณ 2,000 คนขณะที่อุตสาหกรรมการบินของไทยเติบโตอย่างรวดเร็วโดยในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานอกจากจะผลิตบุคลากรได้ไม่เพียงพอกับความต้องการยังมีปัญหาบุคลากรถูกซื้อตัวจากสายการบินต่างชาติอีกด้วยทำให้บุคลากรด้านการบินในประเทศขาดแคลนมากยิ่งขึ้นซึ่งการวางแผนพัฒนาบุคลากรต้องดำเนินการควบคู่กับการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ อธิบดีกรมวิชาการเกษตรอนันต์สุวรรณรัตน์บอกว่าได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ด่านตรวจพืช 48 ด่านทั่วประเทศเพิ่มมาตรการควบคุมและตรวจสอบพืชสินค้าผักและผลไม้นำเข้าให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะด่านตรวจพืชในเขตภาคเหนือซึ่งผู้ประกอบการนำสินค้าผักและผลไม้จากจีนเข้ามาเป็นจำนวนมากทั้งทางรถยนต์และทางเรือจึงจำเป็นต้องเพิ่มความเข้มงวดในการควบคุมการนำเข้าเพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูพืชกักกันเข้ามาแพร่ระบาดสร้างความเสียหายต่อแหล่งปลูกพืชเศรษฐกิจภายในประเทศ หากพบว่ามีศัตรูพืชกักกันติดมากับผักหรือผลไม้ เจ้าหน้าที่จะปฏิเสธการนำเข้าและส่งสินค้ากลับทันที หากไม่ใช่ศัตรูพืชกักกัน จะให้ผู้ประกอบการกำจัดศัตรูพืชก่อน จึงจะอนุญาตให้นำเข้าสินค้าดังกล่าว และให้เจ้าหน้าที่สุ่มตรวจสารตกค้างในผักผลไม้ทุกชนิดที่นำเข้ามา เพื่อรวบรวมข้อมูลไว้เป็นหลักฐานในการเจรจาต่อรองทางการค้ากับจีนในอนาคตสำหรับผลไม้ส่วนใหญ่ที่นำเข้าจากจีน คือทับทิม ส้ม องุ่น พลับ และสาลี่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์รัชตะ รัชตะนาวินบอกว่าอยากเตือนประชาชนที่นิยมทานหน่อไม้อัดปี๊บที่ไม่ได้ต้ม หรือหน่อไม้ต้มบรรจุถุงพลาสติกที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหน่อไม้ซิ่ง อาจจะมีเชื้อคอสตริเดียมโบทูลินัมทำให้เป็นโรคโบทูลิซึมซึ่งทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงและหยุดหายใจได้จึงแนะนำก่อนนำมาบริโภคทุกครั้งให้นำมาต้มซ้ำในน้ำเดือดนาน 15 นาทีเพื่อให้ความร้อนทำลายเชื้อโรคทุกชนิดที่ปนเปื้อนให้หมดก่อนทาน การประท้วงมาตรการรัดเข็มขัดของพรรคอนุรักษ์นิยมที่นำเสนอโดยนายกรัฐมนตรีเดวิดแคเมรอนของอังกฤษในวันเสาร์กลายเป็นความรุนแรงยิ่งขึ้นทำให้มีการจับกุมผู้ประท้วง 17 คนจากการกระทำความผิดในหลากหลายข้อกล่าวหาหลังจากคาเมรอนเพิ่งชนะการเลือกตั้งรัฐสภามาหมาดๆงานนี้มีตำรวจ 5 นายได้รับบาดเจ็บจากการประท้วงบริเวณหน้าบ้านพักของนายกรัฐมนตรีบนถนนดาวนิ่งในกรุงลอนดอนตำรวจเปิดเผยว่ามีจำนวนผู้ประท้วงไม่กี่คนเท่านั้นจากจำนวนหลายร้อยคนที่ใช้ความรุนแรงในช่วง 5 ปีของการเป็นรัฐบาลนายคาเมรอนให้มีการขึ้นค่าเรียน 3 เท่าและลดค่าใช้จ่ายด้วยโครงการสำหรับสังคม ตำรวจมาซิโดเนียเสียชีวิต 5 นายและบาดเจ็บอีกประมาณ 30 นายหลังเกิดเหตุปะทะกับกลุ่มคนร้ายที่เมืองคูมาโนโวทางเหนือของประเทศขณะที่หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นรายงานว่าคนร้ายเสียชีวิต 5 รายและถูกจับราว 30 คนแต่ไม่มีตัวเลขยืนยันและคนร้ายเหล่านี้เข้ามาจากโคโซโวซึ่งชาวโคโซโวส่วนใหญ่ก็เป็นเชื้อสายแอลเบเนียเรื่องนี้เกิดขึ้นไม่ถึง 3 สัปดาห์หลังคนเชื้อสายแอลเบเนียราว 40 คนจากโคโซโวบุกยึดสถานีตำรวจบริเวณพรมแดนของมาซิโดเนียเพื่อเรียกร้องให้จัดตั้งรัฐของชาวแอลเบเนียในมาซิโดเนียด้วย นายหลี่จิ้นหยวนประธานบริษัทเตี้ยนกรุ๊ปพาพนักงานบริษัทครึ่งบริษัทประมาณ 6,400 คนเดินทางจากจีนไปท่องเที่ยวในฝรั่งเศสนาน 4 วันงานนี้จองโรงแรมในกรุงปารีสเพื่อให้รองรับพนักงานมากถึง 140 แห่ง จากนั้นพาพนักงานเดินทางไปพักผ่อนชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งที่นี่เขาจองห้องพัก 4,760 ห้องของโรงแรมระดับ 4 และ 5 ดาว 79 แห่ง งานนี้เป็นส่วนหนึ่งของการฉลอง 20 ปีของการก่อตั้งบริษัทและคาดว่ามหาเศรษฐีจีนคนนี้ต้องควักกระเป๋าจ่ายค่าพักผ่อนของพนักงานไปมากกว่า 1,122 ล้านบาท
ฟาดเคราะห์รับเบญจเพสซะแล้วสำหรับนักร้องหนุ่มเต๋าเศรษฐพงศ์ที่เพิ่งจะฉลองวันเกิดครบรอบ 25 ปีไปเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมา แต่ล่าสุดเจ้าตัวก็โดนโจรมือดีทุบกระจกรถยนต์ส่วนตัว ชิง iPad พร้อมกระเป๋าหนีหายไปอย่างลอยนวลบริเวณสนามฟุตบอลย่านรามอินทราเวลา 23 นาฬิกาโดยประมาณ ทั้งนี้เจ้าตัวได้เข้าแจ้งความกับสน.โชคชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำเอาช็อกไปตามๆกันเมื่ออดัมเลวีน นักร้องนำวงมารูน 5 ถูกมือดีปาน้ำตาลไอซิ่งใส่หน้า ขณะออกมาพบแฟนคลับ หลังจากเดินทางมาถ่ายทำรายการจิมมี่แคมเมลส์เมื่อวันพุธที่ผ่านมาทำเอาช็อกทั้งแฟนคลับที่มารอ และทีมงานของรายการ อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าตำรวจสามารถรวบตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้ทันที และถึงแม้ว่าหนุ่มอดัมจะไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่ก็ทำให้เจ้าตัวและบรรดาแฟนคลับของศิลปินหนุ่มเสียขวัญไปตามๆกัน
ประชาชนจำนวนมากสวมเสื้อเหลืองรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตลอดเส้นทางเสด็จแปรพระราชฐานตั้งแต่โรงพยาบาลสิริราชถึงพระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดกำลังตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบถวายความปลอดภัยพร้อมอำนวยความสะดวกประชาชนที่เฝ้ารับเสด็จ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงความคืบหน้าคดีค้ามนุษย์โรฮิงญาว่าได้ออกหมายจับผู้ต้องหาแล้ว 49 คนอายัดตัวแจ้งข้อกล่าวหา 15 คนส่วนตำรวจและข้าราชการการเมืองท้องถิ่นจะมีคำสั่งให้พ้นจากราชการและดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดล่าสุดกลุ่มตำรวจภูธรภาค 9 ได้จับกุมนายอาบูฮะอุราสจ.ในพื้นที่จังหวัดสตูลพื้นที่ปลายทางของขบวนการค้ามนุษย์ได้อีก1คน รองผู้ว่าการสถาบันการบินพลเรือนหรือสบพ.นาวาอากาศตรีวัฒนามานนท์บอกว่าปัจจุบันไทยมีปัญหาขาดแคลนบุคลากรด้านการบินอย่างมากโดยเฉพาะนักบินวิศวกรการบิน การประท้วงมาตรการรัดเข็มขัดของพรรคอนุรักษ์นิยมที่นำเสนอโดยนายกรัฐมนตรีเดวิดแคเมรอนของอังกฤษในวันเสาร์กลายเป็นความรุนแรงยิ่งขึ้นทำให้มีการจับกุมผู้ประท้วง 17 คนจากการกระทำความผิดในหลากหลายข้อกล่าวหาหลังจากคาเมรอนเพิ่งชนะการเลือกตั้งรัฐสภามาหมาดๆงานนี้มีตำรวจ 5 นายได้รับบาดเจ็บจากการประท้วงบริเวณหน้าบ้านพักของนายกรัฐมนตรีบนถนนดาวนิ่งในกรุงลอนดอนตำรวจเปิดเผยว่ามีจำนวนผู้ประท้วงไม่กี่คนเท่านั้นจากจำนวนหลายร้อยคนที่ใช้ความรุนแรงในช่วง 5 ปีของการเป็นรัฐบาลนายคาเมรอนให้มีการขึ้นค่าเรียน 3 เท่าและลดค่าใช้จ่ายด้วยโครงการสำหรับสังคม ตำรวจมาซิโดเนียเสียชีวิต 5 นายและบาดเจ็บอีกประมาณ 30 นายหลังเกิดเหตุปะทะกับกลุ่มคนร้ายที่เมืองคูมาโนโวทางเหนือของประเทศขณะที่หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นรายงานว่าคนร้ายเสียชีวิต 5 รายและถูกจับราว 30 คนแต่ไม่มีตัวเลขยืนยันและคนร้ายเหล่านี้เข้ามาจากโคโซโวซึ่งชาวโคโซโวส่วนใหญ่ก็เป็นเชื้อสายแอลเบเนียเรื่องนี้เกิดขึ้นไม่ถึง 3 สัปดาห์หลังคนเชื้อสายแอลเบเนียราวผู้ควบคุมจราจรทางอากาศและช่างอากาศยานหากไม่มีแผนพัฒนาบุคลากรด้านการบินเพิ่มอาจทำให้ปัญหารุนแรงมากขึ้นและจะส่งผลกระทบต่อเป้าหมายการเป็นศูนย์กลางการบินในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ปัจจุบันมีสถาบันภาครัฐและเอกชนที่เปิดสอนและอบรมเกี่ยวกับวิชาชีพทางการบิน 13 แห่งสามารถผลิตและพัฒนาบุคลากรได้ปีละประมาณ 2,000 คนขณะที่อุตสาหกรรมการบินของไทยเติบโตอย่างรวดเร็วโดยในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานอกจากจะผลิตบุคลากรได้ไม่เพียงพอกับความต้องการยังมีปัญหาบุคลากรถูกซื้อตัวจากสายการบินต่างชาติอีกด้วยทำให้บุคลากรด้านการบินในประเทศขาดแคลนมากยิ่งขึ้นซึ่งการวางแผนพัฒนาบุคลากรต้องดำเนินการควบคู่กับการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ อธิบดีกรมวิชาการเกษตรอนันต์สุวรรณรัตน์บอกว่าได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ด่านตรวจพืช 48 ด่านทั่วประเทศเพิ่มมาตรการควบคุมและตรวจสอบพืชสินค้าผักและผลไม้นำเข้าให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะด่านตรวจพืชในเขตภาคเหนือซึ่งผู้ประกอบการนำสินค้าผักและผลไม้จากจีนเข้ามาเป็นจำนวนมากทั้งทางรถยนต์และทางเรือจึงจำเป็นต้องเพิ่มความเข้มงวดในการควบคุมการนำเข้าเพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูพืชกักกันเข้ามาแพร่ระบาดสร้างความเสียหายต่อแหล่งปลูกพืชเศรษฐกิจภายในประเทศ หากพบว่ามีศัตรูพืชกักกันติดมากับผักหรือผลไม้ เจ้าหน้าที่จะปฏิเสธการนำเข้าและส่งสินค้ากลับทันที หากไม่ใช่ศัตรูพืชกักกัน จะให้ผู้ประกอบการกำจัดศัตรูพืชก่อน จึงจะอนุญาตให้นำเข้าสินค้าดังกล่าว และให้เจ้าหน้าที่สุ่มตรวจสารตกค้างในผักผลไม้ทุกชนิดที่นำเข้ามา เพื่อรวบรวมข้อมูลไว้เป็นหลักฐานในการเจรจาต่อรองทางการค้ากับจีนในอนาคตสำหรับผลไม้ส่วนใหญ่ที่นำเข้าจากจีน คือทับทิม ส้ม องุ่น พลับ และสาลี่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์รัชตะ รัชตะนาวินบอกว่าอยากเตือนประชาชนที่นิยมทานหน่อไม้อัดปี๊บที่ไม่ได้ต้ม หรือหน่อไม้ต้มบรรจุถุงพลาสติกที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหน่อไม้ซิ่ง อาจจะมีเชื้อคอสตริเดียมโบทูลินัมทำให้เป็นโรคโบทูลิซึมซึ่งทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงและหยุดหายใจได้จึงแนะนำก่อนนำมาบริโภคทุกครั้งให้นำมาต้มซ้ำในน้ำเดือดนาน 15 นาทีเพื่อให้ความร้อนทำลายเชื้อโรคทุกชนิดที่ปนเปื้อนให้หมดก่อนทาน 40 คนจากโคโซโวบุกยึดสถานีตำรวจบริเวณพรมแดนของมาซิโดเนียเพื่อเรียกร้องให้จัดตั้งรัฐของชาวแอลเบเนียในมาซิโดเนียด้วย นายหลี่จิ้นหยวนประธานบริษัทเตี้ยนกรุ๊ปพาพนักงานบริษัทครึ่งบริษัทประมาณ 6,400 คนเดินทางจากจีนไปท่องเที่ยวในฝรั่งเศสนาน 4 วัน งานนี้จองโรงแรมในกรุงปารีสเพื่อให้รองรับพนักงานมากถึง 140 แห่ง จากนั้นพาพนักงานเดินทางไปพักผ่อนชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งที่นี่เขาจองห้องพัก 4,760 ห้องของโรงแรมระดับ 4 และ 5 ดาว 79 แห่ง งานนี้เป็นส่วนหนึ่งของการฉลอง 20 ปีของการก่อตั้งบริษัทและคาดว่ามหาเศรษฐีจีนคนนี้ต้องควักกระเป๋าจ่ายค่าพักผ่อนของพนักงานไปมากกว่า 1,122 ล้านบาท
ฟาดเคราะห์รับเบญจเพสซะแล้วสำหรับนักร้องหนุ่มเต๋าเศรษฐพงศ์ที่เพิ่งจะฉลองวันเกิดครบรอบ 25 ปีไปเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมา แต่ล่าสุดเจ้าตัวก็โดนโจรมือดีทุบกระจกรถยนต์ส่วนตัว ชิง iPad พร้อมกระเป๋าหนีหายไปอย่างลอยนวลบริเวณสนามฟุตบอลย่านรามอินทราเวลา